โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ผมในรายการโอมิเคนะฮะ กับเกม Prototype นะครับ แหมวันนี้ก็เป็น episode ที่ 2 ของเรานะฮะ ตอนที่ 2 กันแล้ว ผมก็อัดต่อจากเมื่อกี้เลยนะฮะ แม่มันเพลินมันเพลิน แต่ว่าตัด part นิดหน่อย part เมื่อกี้เกือบ 40 นาที เพลินมาก <laughs> บ้านพักของไดนา ที่กลางเมืองฝั่งตะวันตก
Does the name Karen Parker ring any bells?
มีชื่อหนึ่งชื่อว่าคาเรนปาร์เกอร์
It should. She was close to you.
มันมีความหมายอะไรกับพี่ไหม
Ex-girlfriend.
เธอเป็นแฟนเก่าพี่นะ
I have her address from the laptop.
ฉันได้ที่อยู่ ของเธอมาจากในโน้ตบุ๊ก
Get to her before the military makes her disappear.
พี่นะพี่ควรจะไปหาเธอก่อนที่พวกทหารจะไป
If I can find this lead,
จัดการ นะ
I think they will too.
เธอน่าจะบอกอะไรกับพี่ได้
Alex, be careful.
อเล็ก ดูแลตัวเองด้วยนะ น้องสาวเป็นห่วงนะครับ แม่ เหมือนเราจะได้ชื่อแฟนเก่ากับที่อยู่แฟนเก่าเรามาจากในโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าน้องเราบอกเมื่อกี้ และซับก็ไปไวเช่นเคย มึงพูดกันไวมาก แม่ ตอนนี้เมืองก็เริ่มชุลมุน <laughs> ไม่ใช่สิ เมืองก็เริ่มวุ่นวายแล้วนะฮะ ตอนนี้ แหม
This is not looking good.
ที่นี่เริ่มดูไม่ดีแล้วสิ แม่เชื้อมันเริ่มกลายพันธุ์มาถึงแล้วนะครับ นี่ไง เขตสีแดง ด้านหน้าก็น่าจะเป็นวังนะครับ แล้วคืออพาร์ตเมนต์นางก็มาอยู่ตรงนี้ พวกทหารเหมือนกำลังยุ่งแฮะ ไม่แปลกเลยที่พวกมันจะยังจับตัวปาร์เกอร์ไม่ได้
Karen Parker.
คาเรนปาร์เกอร์
I thought you were dead.
ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้ว ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Right now, we need to get out of the military.
เอาละ ตอนนี้พวกเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่ก่อน พวกทหารจะมาจับตัวเธอ
You need to get us a vehicle. A military one, if possible.
พวกเราต้องใช้รถนะ ถ้า เป็นรถของพวกทหาร
It's the only way we'll be able to get out of the district.
น่าจะดีนะ ถ้าออกจากเขตนี้จะได้ไม่โดนพวกมันสงสัย แล้วพระเอกก็ไม่พูด
That red stuff is spreading fast, person to person, building to building, street to street.
ฉันจะต้องรีบพา เธอออกไปจาก ที่นี่ เชื้อพวกนี้มันแพร่พันธุ์ไว มาก
It has to be connected to Elizabeth Green.
จากคนสู่คน จากตึกนึงไปอีกตึกนึง เรื่องพวกนี้มันต้องเกิดจากอลิซาเบธกรีนแน่นอน แหมซับมึงไปไวเหลือเกิน แต่โชคดีครับผมอ่าน ผมจำคำพูดมันได้อยู่ แม่ เหมือนเขาจะเป็นแฟนเก่าของเมอร์เซอร์นะครับ เอ้าไม่ได้จะกินคนนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรนะ <laughs> ใกล้ๆกันขออีกคนนึง แม่เป็นแฟนเก่าด้วยประเด็น เมอร์เซอร์ก็เลยเหมือนแบบไม่ค่อยพูดอะไรด้วยนะฮะเมื่อกี้ งอนอะไรกันหรือเปล่า มีอะไรไม่ถูกใจกันไม่รู้นะฮะ แต่ตอนนี้เลือดผมไม่เต็ม ขอสูบก่อน แม่ ถือของกินไปด้วย เอ้ายังไม่เต็มอีก จบละ ช่างมันฮะ แม่ โอเค ไปต่อ ถึงท่านผู้บัญชาการ เป้าหมายหายไปแล้ว เวสคาวเราไม่พบตัวเขา กูหนีออกมาไกลขนาดนี้ มึงจะเจอตัวกูไหม <laughs> เฮ้ย ฉันเหมือนฉันจะเจอเขาแล้วอ๋อไม่ขอปฏิเสธ ขอปฏิเสธ ให้ตายสินั่นไม่ใช่เขา เตรียมตัวไว้ เหมือนเดิมนะครับซูมมาที่พี่คนนี้ งั้นแปลว่ารอบนี้พี่คนนี้ก็เป็นตัวซวยนะครับ และแน่นอนนะครับผมไปซื้อ skill มาใหม่นะฮะนี่เป็นการ skill แบบกินเนียนๆคุณต้องไปซื้อมาก่อนนะกดตัว F แล้วมันจะขึ้นตัว E แบบนี้ครับนี่ skill ก็จะแทงจึ๊ก แล้วก็เรียบร้อยได้แปลงร่างเป็นคนคนนั้นนะฮะ โอเคเข้าไป เอ้าไม่ได้จะปีน
I don't know how to operate these vehicles, but someone here does.
ฉันไม่รู้ วิธีที่จะขับรถถังพวกนี้หรอกนะแต่ถ้าฉันสูบสมองของใครสักคนแถวนี้เดี๋ยวฉันก็ขับเองแหละ <laughs> เดี๋ยวฉันก็ขับได้เองแหละ เฮ้ยเอาไว้วะ <laughs> ไม่เคยเห็นเหรอแหม commander แบบวิ่งเหาะเหินเดินอากาศไม่เคยเห็นหรือ ไม่ได้ฮะเฮ้ยคิดดีๆ
Fire on contact.
แม่ กูเป็น commander นะเฮ้ย มันไม่เห็นเป้าหมายวะไม่เห็นเรา ได้วะ โอเค ตอนนี้ผมก็น่าจะขับรถถังได้แล้วนะฮะ เวสคลาวเราไม่เจอเป้าหมายคำสั่งต่อไปเข้ามาได้เลย เอาไงต่อประมาณนี้นะฮะ เจอรถถังละ ผมเรียงคำไม่ถูกนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ไหม <laughs> เรียงคำภาษาไทยออกมาไม่ถูก ขับได้ปะ
I know exactly how to drive this thing.
เอาละตอนนี้ฉันก็น่าจะขับรถคันนี้ได้แล้วนะรถถังผมไม่รู้จะเรียกรถถังหรือรถหุ้มเกราะดีอะแต่ว่าดูจากทรงมันคือ VTR ใช่ป่ะแบบพวกรถหุ้มเกราะอะ แหมผมขอเรียกมันว่ารถละกันท่านผู้ชมจะได้ง่ายๆนะ <laughs> ใช่ ผมก็แค่มือใหม่นะครับมือใหม่หัดขับ <laughs> ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับมือใหม่หัดขับอาจจะขับแปลกๆหน่อย
Targeting system.
<laughs> โอเคเดี๋ยวลองหาเป้าหมายดู ลองใช้ปืน นี่นะครับเมอร์เซอร์กำลัง test ของ แม่ โอเคฉันทำได้วะ เข้ามือเรียบร้อยนะฮะ กดตัว E เพื่อเข้ารถถังนะครับแล้วก็กดตัว E ค้างเพื่อออกจากรถถัง แต่เกมนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับผมกดตัว E ค้างบางทีมันก็ไม่ออกต้องกด Space Bar ด้วยมันค่อยออกให้ งงเหมือนกัน อ่ะเราต้องทำลายตึกนั่นนะฮะแนะนำว่ายิงจากตรงนี้ไปเลยนะถ้าใครยังเล่นอยู่อ่ะมันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ใส่ไปเลยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ระยะใกล้ๆยิ่งได้ damage เรียบร้อยนะฮะ เกมก็จะจบแบบรวดเร็วทันใจ <laughs> ไปรับแฟนสาวนะฮะ ต้องพูดว่าอดีตสิ <laughs> เจ็บเลยสิ แม่มาแล้วฮะ โอเค ตอนนี้ฉัน mark ตำแหน่งที่ที่เราจะไปไว้ในแผนที่ของนายวะ แค่พาพวกเราสองคนไปที่นั่นให้ปลอดภัยก็พอ โอเค แหมเรื่องการขับรถนี้ต้องไว้ใจผมนะฮะแหม <laughs> บนโลกในเกมนี้ถ้าไม่มีใครขับดีเท่าผมก็ไม่มีอีกแล้วนะฮะเพราะเราเป็นแค่คนเดียวที่ขับได้ <laughs> แล้วขับรถเล็กไม่ได้ได้ไงประเด็น แหมโคตรแปลก โอเค ก็เข้าพื้นที่ปลอดภัยนะครับนี่ ถ้าเรามาด้วยรถปกติก็น่าจะโดนพวกด่านทหารตรงนี้ตรวจนะฮะ แหมแต่ถ้าเป็นรถของทหารมันก็จะไม่น่าสงสัยนะฮะ แล้วมึงมายืนแบบตั้งด่านสกัดกันเต็มเลยฮะ แต่คนก็คือวิ่งพลุกพล่านกันเข้าไปแบบ <laughs> หลัง barrier กันหมดเลย <laughs> ไม่มีการตรงไม่มีการตรวจอะไรเลย จบละ โอเคนะครับ เหมือนมันจะต้องเลี้ยวด้านหน้า เดี๋ยวผมโค้งตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันมีค่ายทหารนะฮะ นี่ไงค่ายทหารอยู่ตรงนี้ แหมลัดเลาะเข้าไปตรงค่ายทหารดีไหม ไม่ดีกว่า <laughs> ผมออกข้างๆแล้วกันฮะ เอ้าไม่ได้ สวยวะมาผิดทางท่านผู้ชม โอ้ my god ผมมาผิดทาง นี่ฮะ มาเสียเวลาตรงนี้แบบมาผิดทาง ขออภัยครับท่านผู้ชม มันต้องรีบแบบว่า มันต้องไปเลี้ยวอีกซอยนึงอ่ะ ผมมาผิดซอย <laughs> แม่มือใหม่ครับ มือใหม่หัดขับ แม่หลงทางเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ GTA <laughs> ไม่มี GPS นะฮะ แต่ถ้าเกมนี้มี GPS นี้ GTA I วะนะเนี่ย <laughs> แม่สมัยนั้น 10 ปีที่แล้วอ่ะท่านผู้ชม คิดสภาพว่าแบบผมแค่มา mod ใส่สีให้มันแบบเข้มขึ้น เกมก็ดูสวยแล้วอ่ะ สำหรับผมนะ วงเว็บสำหรับผมนะ แม่ โอเค ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซอยด้านหน้า เนี่ย ถ้ามาตรงนี้แต่แรกก็เหยียบยาวอะ <laughs> ไม่น่ารีบเลี้ยวเลย โอเค ด้านหน้าเนาะ อุ้ยแต่ว่าเบรก แบบว่ารถหุ้มเกราะคันนี้มันแบบว่ามันแน่นอนมากฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเหยียบนิดเดียวมันแบบมันหยุดแล้วอะมันนิ่งเลยอะ โคตรเจ๋ง อุ้ยมีคนสงสัย ไม่เอานะ ถ้ารถถังคันนี้พังนี่คือชิบหายไปนะฮะ แม่ เรียบร้อย ไม่อยากจะดูจำนวนคนตายนะฮะ เหยียบไปไม่ต่ำกว่า10ศพ <laughs>
Did I ever tell you Karen and I were together once?
เธอบอก กับฉันว่าฉันกับคาเรนเราเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
Pictures of us at my apartment.
เหมือนในรูปใน บ้านของฉันที่อพาร์ตเมนต์
At least I assume that was us.
เธอทำงานให้กับเจนเทค
Karen worked at Gentek.
บางทีเธออาจจะ บอกฉันได้ว่ามันเกิด
Maybe she could explain what was going on with me and
อะไรขึ้นกับฉัน
how to control it.
และฉันจะควบคุมมันยังไง
I know now.
ตอนนี้ฉันรู้แล้ว
Freeing Elizabeth Green was a mistake.
ว่าการปล่อยตัวอลิซาเบธกรีน
She was a monster,
มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาด เธอเป็นปีศาจ
infecting everything she touched.
ทุกอย่างที่เธอสัมผัสจะติดเชื้อ
Get to Green, find out who did this to me.
ฉันต้อง ไปหาอลิซาเบธกรีนและรู้ ให้ได้ว่าใครทำแบบนี้กับ
I thought she was the key to all of this.
ฉัน ฉันคิดว่าเธอคือคำตอบของเรื่องทั้งหมด แล้วเธอ ล่ะ
In a way,
ยังไงก็ตาม
I knew we were connected.
ฉันคิดว่าเรื่องของฉันกับเธอมันเหมือนกัน นะ
Victims of a common enemy, subjects of a common experiment, I didn't know.
เรามีศัตรูคนเดียวกัน และเราก็ถูกทดลองเหมือนกัน ไม่แน่ใจสิ
But I had Karen.
แต่ตอนนี้ฉันมีคา เรน
And we were going to put a stop to this thing together.
และ เรากำลังจะหยุดเรื่องนี้ด้วยกัน เมอร์เซอร์ก็คิดที่จะหาข้อมูลจากอลิซาเบธกรีนนะฮะ เพราะว่าเธอแบบว่า วันที่ 4 ของการแพร่ระบาดเชื้อ 4% ของประชากรทั้งหมดติดเชื้อ ง่ายๆสั้นๆก็คือเมอร์เซอร์กำลังหาเบาะแสไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเห็นว่าอลิซาเบธกรีนมีเชื้อตัวเดียวกับเรานะครับ เมอร์เซอร์ก็เลยคิดว่าเธอน่าจะเป็นคำตอบนะฮะ โอ้โห ด้านบนมีอะไรให้เก็บเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยนอกรอบ ตอนนี้เข้าทำเนื้อเรื่องต่อก่อนนะฮะ รวดเร็วทันใจ
We know a few things about the outbreak.
เรา รู้บางอย่างเกี่ยวกับการระบาด ของเชื้อไวรัสแล้ว
There are two genetic strains at work.
มันมีอยู่ 2สายพันธุ์กำลังระบาดอยู่ตอน
I need samples from both types to be able to treat it.
นี้ ฉันต้องการตัวอย่างของทั้ง2สายพันธุ์
First, you're going to have to locate samples from infected water towers, and then collect samples from a full-blown hive.
เพื่อที่เราจะได้ สามารถหายารักษาได้ อย่างแรก ฉันอยากให้นายไปเก็บ ตัวอย่างจากแท้งน้ำที่ติดเชื้อ
The water towers are prevalent in these areas.
และอย่างที่ 2 ให้ไปเก็บตัวอย่างจากรังของ มัน
Get there, destroy them, and collect the material.
แท่ง น้ำที่ เขตนั้นมันมีเยอะ ไปทำลายและ เก็บตัวอย่าง
Then head uptown and get the material from the hive.
มา จากนั้นให้ไปที่หัวเมืองเพื่อเก็บตัวอย่าง ของรังมัน
Whatever's happening here,
ฉันไม่รู้นะว่า นี่มันเป็นเรื่องอะไร
this is only
แต่ว่าฉันว่ามันแค่จุดเริ่มต้น พระเอกเรา พูดแค่นี้ก็หล่อแล้วพี่ <laughs> มาต่อฮะ แม่เมื่อกี้เขาก็พูดกันไวเหลือเกินสรุปง่ายๆสั้นๆนะฮะ เราต้องไปหาตัวอย่างทดลองมาให้กับแม่มนุษย์เมียเรานะฮะ2อันนะครับ แม่มันมีเชื้ออยู่2สายพันธุ์ระบาดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วมันก็เราจะต้องไปเก็บตัวอย่างจากในแท้งน้ำแล้วก็จากรังของมันนะครับ นี่ก็เป็นสรุปง่ายๆสั้นๆจากผมนะฮะ <laughs> แม่ เหนือจอมยุทธยังมีมนุษย์เมีย <laughs> เชื่อจริงๆ ตอนนี้เมอร์เซอร์เรานี่มันก็ขั้นแบบจอมยุทธด้วยนะ แต่ก็ยังหนีไม่พ้นนะฮะ <laughs> แล้วประเด็นคือเป็นแฟนเก่าซะด้วย โอ้ my god เสียระบบนะเนี่ย นี่มันบ้าไปวะเนี่ย โอ้โอเค next บางฉากมันอาจจะไม่ full 21:9 นะครับท่านผู้ชม แหม ผม fix ไปไม่หมดจริงๆอ่ะ คือเกมนี้มันโคตรเยอะ <laughs> ฉากที่มันไม่เต็มจออ่ะ ผมก็ นี่ยังไม่หมด ยังหยุดไม่ได้ แบบว่ามันเยอะมากจนแบบว่าผมก็ fix ไม่หมดเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ฉาก cutscene ก็คือผม fix ให้เต็มจอหมดนะ นี่เป็นข้อดีไป โอเค รีบโจมตีก่อนที่ทหารจะมานะครับ เราไปแบบรวดเร็วทหารจะไม่รู้ Rider Kick เอ้า ไม่ถึง คลิกไม่ทัน คลิก เอ้า ไม่ได้วะ โอเค รวดเร็ว ต้องรีบก่อนที่แท้งน้ำมันจะแบบว่าติดเชื้อเต็มเนี่ย ก่อนที่มันจะขึ้นสนิมแบบนี้เต็มหลอดนะฮะ เพราะไม่งั้น hunter จะมาล่าเรานะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้ามัน hunter มาล่าเราเมื่อไหร่ งานเราจะหยาบนะฮะ และแน่นอนผมเล่นโหมดยาก โดนไม่กี่ที ท่าน <laughs> ผู้ชมก็น่าจะเห็นนะ แทบไปคุยกับรากมะม่วงอะ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลนะครับที่เราต้องรีบ อุ้ยเชี่ยเชี่ยอันนี้จะไม่ทัน ชีพหาย ทันเปล่าวะ ไม่ทันท่านผู้ชม โอ้ my god เดี๋ยว Rider Kick Rider Kick เอ้ย ทุกคนเห็นมันไหม hunter มาฮะ กูไม่ยุ่ง ไปละ เฮ้ยเอานี่นี่ทันปะวะ ทันปะ แม่งเอ้ยไม่ทันท่านผู้ชมอีกนิดเดียวเอง มันเริ่มไวมันเริ่มไว เอ้ยเออได้อยู่ได้อยู่นิดนึงนิดนึง เออได้อยู่ hunter มาหลุดมา2ตัวฮะ ผมจะไม่บวกกับมันนะ เพราะว่ามันเสียเวลามากนะฮะ Rider Kick ถ้าเราบวกกับ hunter ไอ้พวกนี้มันได้เกิดเรื่อยๆแน่ แล้วประเด็นคือมันไม่ได้เกิดแบบว่าแทงนี้แล้วก็แทงใกล้ๆจะเกิดนะฮะ แม่งดูดิ ไปเกิดก็คือเกิดอีกตึกนึงเลยอะ <laughs> นี่อะไรเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ bullshit นิดนึงฮะ เราต้องรีบ โอเคใกล้จะเต็มหลอดแล้ว แทงนี้กัน Rider Kick เรียบร้อย แตกไป มีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ โอเค โดดขึ้นไป Rider Kick นิดเดียว ถ้าผมไปอัพแบบว่า skill ลูกเตะให้มันแรงกว่านี้ก็คือดอกเดียวไอ้ตรงนี้ไปวะนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยังอัพไม่ได้ แหมก็ต้องทนใช้ไปก่อน เอาว่าไงพี่ทหาร เฮ้ย hunter จะเกิด hunter จะเกิด เรียบร้อย
Almost enough.
โอเค อีกนิดเดียวก็ใกล้จะหมดแล้ว ตัวละครก็บ่นนะฮะ โอเค อุ้ย hunter หลุดมา2ตัวนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปจัดการทีเดียว ตอนนี้เก็บมันเอาไว้ก่อน <laughs> เสียเวลานะฮะ มา เข้าภารกิจเลย นี่ไงรังของมันนะฮะ ที่เธอจะให้เราไปเก็บตัวอย่างนะครับ ลงไป let's go ต้องเก็บให้เต็มหลอดเหมือนเดิมนะครับ ต้องเก็บไอ้หลอดเหลืองๆมาดู <laughs> เก็บอันนึงขึ้นโคตรน้อยเลยอะ โอ้โห โอเค โอเค ไปต่อ จริงๆแล้ว เฮ้ย ทุกๆคน เรามีเวลาไม่มากนะหนุ่มๆ รีบเข้าพื้นที่ไปจัดการเร็ว สวยนะฮะ มีทหารมาช่วย แหมผมต้องแปลงร่างก่อนไหมเนี่ย โอเค โอ้ย hunter อย่า <laughs> แม่ให้ได้เก็บงานแบบสวยๆ อุ้ยวิ่งหลบไปฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่านะอย่านะ แม่พวกนั้นมันพวกทหารก็จะบอกนะครับว่าอย่าดันให้พวกมันไปที่ green zone นะครับอย่าให้มันไปที่เขตพื้นที่ปลอดภัยได้อะไรประมาณนี้ ทำดีมากทุกคนดันต่อไป โอ้โหเฮลิคอปเตอร์โคตรเยอะ แม่ ตอนนี้ผมก็ลิ้นพันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไม่ไม่ไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ โอ้โหทหารเพียบมากันจากไหนเนี่ย ดีวะดีวะเราจะได้เก็บ <laughs> ตัวอย่างเรื่อยๆนะครับเก็บให้มันได้เงินด้วยได้โคตรเยอะอะ แม่ ได้ทีละประมาณ100เลยนะฮะโคตรเยอะ ทุกคนแข็งใจเอาไว้นี่ยังไม่จบหรอกนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่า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  ตามฉันมา เราต้องเปิดการโจมตีตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่านซับกันมันเลยกู <laughs> นี่เก็บเก็บเก็บพวกมึงไม่สงสัยหน่อยเหรอ กูมาวิ่งหอบและเหินอยู่ตรงเนี้ยโอ้ย hunter hunter สวย <laughs> เรามีทหารช่วยนะฮะ โอเคจะเต็มแล้วอีกนิดนึงอุ้ยแบะ ต่อหน้าต่อตา เมื่อกี้ต่อหน้าต่อตานะฮะ ซอมบี้โดน RPG สอย เรียบร้อยครบ โอเค skip ไปเลยกัน มีประชาชนตายนะฮะ ไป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 ทำภารกิจฮะ ไม่สนครับ ไปละ <laughs> ภารกิจตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ แม่ ด่านนี้ถ้าจะไปยากก็จะไปยากช่วงหลังๆเลยครับท่านผู้ชม มันไม่เชิงยากอะ่ะ มันแค่เยอะเฉยๆ แต่ผมก็มีวิธีการแบบว่าที่จะสามารถจบได้อย่าง ก็ไม่รวดเร็วอะ่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ <laughs> แต่ว่าคลิปนี้ผมสัญญาว่าจะไม่ให้มันเกิน 30 นาทีนะ จะสักประมาณไม่เกิน 27 นาทีแล้วกันกำลังหอมปากหอมคอสำหรับ 1 ตอนสำหรับ 1 สัปดาห์นะฮะ แหมผมจะอัดยาวๆไปถึงตอนที่ 3 เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัดให้ถึง 3 ตอนแล้วเดี๋ยวผมค่อยหยุดอัดแล้วกัน แหมผมจะอัดวันละ 3 ตอนนะครับ ชิวๆ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ปิดเทอมละก็พอว่างมานั่งอัดให้ท่านผู้ชมดูได้นะฮะ ไม่ใช่อะไรผมก็อยากดูเหมือนกัน <laughs> ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าตัวเองก็แบบรับไม่ได้แบบว่า อย่างที่ผมบอกอะ่ะ ผมแปลได้ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะก็เลยขอมาแก้มือรอบนี้ โอเค เตรียมตัวเข้าภารกิจ เหมือนเดิมนะครับ บ้านของไดนา พวกมันจะไปจอดที่ไหน
Southeast Manhattan, but the carrier, the USS Reagan, is supposed to remain on the southern coast.
ตะวันออกเฉียงใต้ ของแมนฮัตตันนะแต่ว่าเรือบรรทุก เครื่องบินวีแกนไม่ได้อยู่ที่ ชายฝั่งตอน
I wonder where those trucks are going.
ใต้นะ ฉันกำลังสงสัยว่ารถบรรทุกกำลังไปที่ไหน
There.
ไม่ว่ามันจะไปที่ไหน
This to me.
พี่พนันไว้ว่าแม็กมาเรนมันจะต้องอยู่ที่นั่น
And then?
มันทำแบบนี้ กับพี่พี่ต้องรู้ให้ได้ว่าทำไม
Then I'm gonna make sure he never does
แล้วต่อจากนั้นว่า
again.
จากนั้นพี่ก็จะทำให้แน่ใจว่ามันจะทำแบบนี้กับใครไม่ได้อีก โอ้โหซับโคตรไวไปพี่ คือพวกพี่ก็คุยกันแบบว่ารวดเร็วหมาเห่าเลยนะฮะ <laughs> มานะฮะ ตัดกลับมาที่ศูนย์บัญชาการแบ็กวอตนะครับ
Shit. This is a fortress.
ให้ตายสิ นี่แม่งป้อมปราการเลยนี่หว่า อ้าว
Someone here knows McMullen, and they'll tell me everything they know.
ใครสักคนใน นั้นน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับแม็กเมเรน ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย เห็นนั่นไหม อุ้ย มันมีเครื่องว่ะ เฮ้ย โอ้ โห
He's in charge. He's the one I want.
นั่นไง เป้าหมายของฉัน ไปครับ ตรงนี้ยังไงก็ไม่สามารถใช้ skill เนียนอันนี้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำมันง่ายมากครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใช้ครับ ไม่ต้อง stealth ไม่ต้องคิดอะไรมาก รู้ไหมทำยังไง <laughs> มันอาจจะดูบุ่มบ่ามไปหน่อยนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเหตุอุกฉกาจที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านะครับ บอกเลยนะฮะว่าตรงนี้มุมที่จะได้นี้ยากมากนะครับ มันมีกล้องวงจรปิดด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละครับท่านผู้ชม <laughs> สิ่งที่ผมจะทำให้ตายสิ ฉันเห็นมันอีกแล้ว
Before they find Dana.
รู้สึกเหมือนพวกมันกำลังไปหาไดนานะครับ เมื่อกี้ Mercer พูดนะครับ ตามหลักภารกิจนี้แล้วก็คือมันจะมีเครื่องตรวจจับเรานะครับ แล้วมันก็กำลังจะไปไล่ล่าไดนาประมาณนี้แบบว่า มันจะมีเครื่องแบบรอบเมืองเลยอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซุดอยู่แถวนี้ทุกคนระวังตัวไว้ด้วย
Where I am
พวกมันมีโดรนที่ เป็นเทคโนโลยีใหม่
and where I've been.
มันสามารถตรวจ จับฉันได้เอ้าแล้วกูก็มายืนตรงนี้ได้
Think I've been to safe house I can't let that happen.
กูก็มายืนตรงนี้ให้มันตรวจ โอ้ my god โอเคนะครับ วิธีของผมมันง่ายมาก เราจะขึ้นไปบนที่สูงๆนะฮะ แล้วหาเศษขยะปาใส่มัน ช่างมัน เรากลับมา Rider Kick ดีกว่า เอ้า ไม่งเอ้ย ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมลงมาแรงเกินไป มา ขอปล้นรถถังหน่อยแล้วกัน hijack ฮะท่านผู้ชม ไม่ใช่จี้เครื่องบินนะ <laughs> มา แม่ขอลงไปดูหน่อยสิ เรียบร้อย แตกยกลำ คราวนี้ยังไงต่อนะฮะท่านผู้ชม แน่นอนเก็บกดงานฮะ เราถูกยิง เราถูกยิง นี่ ตั้งใจยิงพวกเดียวกันนะครับ โอเค พอปิดงานเสร็จแล้วเราก็จะออกจากรถถังนะฮะ หน่วยอื่นกำลังเข้าไปในพื้นที่ โอ้โห มันยังมีมากกว่า1หน่วยนะฮะ ไป นี่นะครับ มันก็จะเอาแบบว่า มันจะมาตั้งฐานกันนะเพื่อที่จะตามจับไดนากับเรานะฮะ เราก็เลยต้องมาสกัดไว้ก่อน แหม นี่ไงมันไม่เจอเรา แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวกำลังไปหา <laughs> เฮ้ย แม่งขึ้นโคตรไวเว้ย ไม่สนนะ ขอปล้นไว้ไว้กัน โอ้โห คลิกขวา คลิกสุดแล้ว เรียบร้อยฮะ มา แค่เรายึดรถถังได้1คันก็คือแบบจบแล้วนะฮะ ไอ้นี่ได้ข่าวมึงเองซ่าเหรอ โอ้โห ยิงเข้าโคตรแรงอ่ะ เรียบร้อยนะครับ ไป ไปวะ <laughs> ไปจัดการต่อนะครับ ยังมีงานไปต่อ ฮึบฮึบ เรียบร้อย <laughs> ไม่เห็นกูอะสิ รวดเร็วนะฮะ โอ้โห อยู่โคตรไกล ไป แค่ปล้นรถถังได้1คันในตี้มันก็คือแบบว่าจบแล้วนะฮะ ผมบอกเลย แต่มันจะมีวิธีง่ายกว่านี้อีกอยู่นะฮะ ก็คือทำลายโดรนทิ้งทั้ง2อัน แล้วก็เข้าไปกดนั่งรถถังอะ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะฮะ แต่ว่าผมขอเลือกวิธีปล้นรถถังเอาไว้กัน ฮึบ เอ้ย ชิบหาย มันรู้ ว่าจะ Rider Kick เข้ารถถังซะหน่อยนะฮะ โอ้า เชี่ยมันมีบอม มา แม่ผมเล็งคันนี้ไว้ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นของผมฮะ มา ดึง ดึง ดึงเข้าไป เร็วเข้า Mercer ต้องอย่างนั้นแหละ ฮึบ ไหนใครมันจะหลบหลังกันบังขอดูหน่อยสิ หันปืนด้วยความรวดเร็วฮะ เรียบร้อย แตกหมด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีสัญญาณเข้ามาใหม่ โอเคนะครับมันกำลังส่ง strike team เข้ามานะครับ นี่ไง หน่วยจู่โจมกำลังเข้าไปในพื้นที่ตำแหน่ง รับทราบตอนนี้หน่วยจู่โจมเข้ามาสู่พื้นที่สังหารแล้ว รับทราบแล้วรายงานกลับเข้ามาหาเวสคลาวเรื่อยๆประมาณนี้นะฮะ แหมซับมันไปไวแต่หน่วยจู่โจมก็เท่านั้นหน่อยฮะถ้ามันตามความเร็วเราไม่ได้ก็คือจบ ผมบอกเลย รวดเร็วนะฮะ สงสัยก็สงสัยไปเราไม่ใช่ Mercer ตอนนี้เราเป็นตัวละครผู้บังคับบัญชานะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปนะฮะ นี่คือหน่วย strike team เราคาดกับเป้าหมายแล้วขอย้ำ พื้นที่อัลฟาเคลียร์แล้วตอนนี้ strike team กำลังกลับเข้าไปรวมกลุ่ม โอเคนะครับมันก็หาเราไม่เจอแต่ตอนนี้ผมขอ Rider Kick โอ้แม่งเอ้ยผมเวง แต่ไม่เป็นไรผม Rider Kick แบบนี้มันก็เลยขึ้นได้ทันก่อนที่มันจะ alert นะฮะ เรียบร้อยแตก มาเหลือแค่นี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วไงต่อครับท่านผู้ชมหนีฮะ <laughs> เอ้าเดี๋ยว อ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่เหลืออีกหนึ่งตัวฮะ ไหนไอ้นี่ เหยียบโอ้โห โคตรเดือด โอเคแปลงกลับเป็น Mercer เฮ้ยผมออกรถถังไม่ได้ท่านผู้ชม โอเคได้ละ เมื่อกี้ผมกด E ค้างแล้วมันไม่ออกผมก็กด Space Bar นะฮะมันค่อยออกให้ โอเคไป โอ้มันใกล้ safe zone แล้วละ มันขึ้นกระพริบแล้วนะฮะ ชิบหายแล้ว1 นาทีต้องรีบไปให้ถึงนะฮะ โอ้ตาย ทันไหมเนาะ แหม่เล่นโหมด hard มันจับเวลานะ <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่เชิงอ่ะรอบที่แล้วมันเราเล่น normal ไงมันก็เลยไม่ประชิดเราใกล้ขนาดนี้ โอเคผมเจอมาแล้ว Rider Kick เข้าได้ทันไหมไม่ทันท่านผู้ชมโอเคชิบหายละ30 วิโอ้ my god ต้องรีบจัดการพื้นที่ตรงนี้ให้ได้นะฮะ โอเค29โอ้โหเวลา ชิบหายละ alert ไหมวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นครับใจเย็น20 วิผมทำได้ โอเคจัดการเหลือแค่เครื่องไอ้นี่ เรียบร้อย โอ้ยเกือบไม่รอด ไปออกฮะ เหลือตรงไหนอีกไหม หมดยัง โอเค เกือบแพ้นะครับเมื่อกี้ Switch team ตอนนี้เรายึดตำแหน่งได้แล้วจะให้รถ RTB เข้าไปในตำแหน่งเลยไหมเรากำลังรอคำสั่งจากคุณอยู่ อ้าว มันเข้าตำแหน่งแล้วนะฮะโอ้โหกระโหลกขึ้นเพียบเลย เชี่ยรอบนี้มีฮอด้วย โอเคหาแท็กซี่ผู้โชคดีสักคันนะฮะจะได้ไปเหาะเหินเดินอากาศ โอ้ย ไป โอเคด้านหน้านี่แหละผมว่า จังหวะมันได้ ไม่ใช่แม่งไม่ได้วะ โอ้ย อ่ะผมปล้นเหมือนเดิม ขึ้นเร็ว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  ทันอยู่เว้ย มา ทุกคนเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมอะไรวะยิงก่อนเลยครับยิงฮอฮะก่อนที่มันจะเรียกพวก ทีมอัลฟาตอนปีกซ้ายรู้สึกเหมือนจะถูกโจมตี เป้าหมายมาโจมตีปีกซ้ายประมาณนี้นะครับ วอกันเดือดเหลือเกิน แม่ตอนนี้มันเหลือเอ้าด้านล่าง สัญลักษณ์แบบนี้คือถ้าเราไปกินมันเราจะได้ความทรงจำนะครับแต่ว่า ขอโฟกัสที่ภารกิจก่อนนะกันไว้ได้คลิกแล้วกด E เรียบร้อย <laughs> เข้าแบบเนียนๆจากนั้นไงต่อแล้วครับหันเป้าดีๆแล้วยิงแม่งเลย <laughs> เรียบร้อย ไหนไอ้เครื่องมันอยู่ไหน เฮ้ยหาเครื่องไม่เจอนี่ไงเจอ สวยฮะ ออก โอเคพี่ไปอีกที่นึงพี่ไปอีกพิกัดนึง ไปเร็ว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  เฮ้ยทหาร นี่ไงมันก็จะขึ้นมาบอกนะครับถ้าเรากินไอ้นี่เราจะได้ความทรงจำของมันนะฮะ แล้วมันจะไปเพิ่มกับส่วนของความทรงจำของเราที่หายไปนะฮะ ได้ละ ไป โอเค commander มึงตายวะ <laughs> commander มึงโดนกูสวบไปเมื่อกี้วะ แหมซึ่งความทรงจำเดี๋ยวผมก็ถ้าว่างเดี๋ยวไปเปิดดูตอนหลังๆให้ละกัน นี่คือโค้ดส่งโค้ดถึงเดลต้าตอนนี้ทีมที่5เข้าสู่พื้นที่แล้ว แหม ก็หน่วยเดลต้ามันเข้ามาในพื้นที่แล้วไอ้ประมาณนี้นะฮะ มา let's go ตรงนี้น่าจะเวฟสุดท้ายวะนะผมจากที่ผมดูอะ มา Rider Kick แล้วก็สูตรเดิมฮะ เรียบร้อยจัดการรถถังได้ฟรีๆ1คัน จากนั้นมึงก็รายต่อไปพี่เอ๋ย แตก อุ้ยไม่ทันได้อยู่ได้อยู่ อีกตัวหนึ่งนะฮะ จบ เรียบร้อยนะครับเคลียร์ด้วยความรวดเร็ว โคตร easy ทุก อย่างเลวร้ายขึ้น
Everything was getting worse. There were outbreaks across the city.
เชื้อระบาดไปทั่วเมืองตอนนี้พวกมันกลายเป็นนัก
There were hunters now, thanks to Green.
ล่าไปแล้ว ขอบคุณนะกิน
Blackwatch quarantined the island.
พวกแบ็ กวอตปิดล้อมเมืองเอาไว้
It became clear to me that McMullen, Gentek's director of research, had linked us all.
มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้ว แม็กมาเร นเป็นผู้บริหาร ฝ่ายวิจัยของเจนเทค
He worked for Blackwatch. He had studied Green.
พวกเรา เกี่ยวข้องกันเขา ทำงานให้กับ
Karen and I had worked for him, you know, before.
แบ็กวอตเขาศึกษากีน เมื่อก่อน
He knew
ฉันกับคาเรนเคยทำงานให้เขา
who I was, maybe what had happened to me.
เขารู้ว่า ฉันเป็นใครไม่ แน่อาจจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็ได้
I thought, when I find McMullen,
ฉันคิดว่าถ้าฉันเจอแม็กมาเรน
I find myself.
ฉันก็จะค้นพบตัวเอง แล้วเขาได้บอกอะไรนายไหม
McMullen?
แม็กมาเรนเห รอ
Lots of things.
เขาก็บอกฉัน เยอะเลยแหละ
Some of them even true.
บางอย่างก็เป็นเรื่องจริงนะ แล้วจากนั้นล่ะ
Then
จากนั้นเหรอ
he died.
เขาก็ตายไง ยังไม่ spoil นะครับท่านผู้ชม เกมจะค่อยๆเฉลยปมมาให้เรานะฮะ วันที่ 6 ของการแพร่เชื้อประชาชน 20% ของทั้งเมืองติดเชื้อ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมในการโอเคก็ต้องขอจากเพียงแค่ผมถ้าแปลผิดพลาดประการใดเดี๋ยว part หน้าแก้นะ โอเค ตัดคลิป